ครับสวัสดีครับนักเรียนที่รักทุกคนนะครับวันนี้ก็มาเจอกันในรายวิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่หกเหมือนเดิมนะครับวันนี้คุณครูจะขึ้นเรื่องใหม่นะครับตัวประกอบของจำนวนนับนะครับติดตามรับชมรับฟังหลังจากต่อจากสไลด์นี้นะครับก็คุณครูผู้สอนก็เหมือนครูคนเดิมนะครับคุณครูปอนวรัตน์ภูลจันนานะครับ ก่อนอื่นเรามาดู สาระสำคัญก่อนนะครับตัวประกอบของจำนวนนับใดๆคือจำนวนนับที่หารจำนวนนับนั้น ได้ลงตัวนะครับ นี่คือสาระสำคัญต่อไปจุดประสงค์การเรียนรู้นะครับเพื่อให้นักเรียนสามารถหาตัวประกอบ ทั้งหมดของจำนวนนับนะครับ นี่คือจุดประสงค์การเรียนรู้เมื่อนักเรียนเรียนบทนี้แล้วนักเรียนจะสามารถหาตัวประกอบทั้งหมดของจำนวนนับได้นะครับ ตัวประกอบของจำนวนนับนะครับตัวประกอบของจำนวนนับคืออะไรนะครับตัวประกอบของจำนวนนับใดๆคือจำนวนนับที่หารจำนวนนับนั้นได้ลงตัวนะครับย้ำว่าหาร จำนวนนับนั้นได้ลงตัวนะครับแสดงว่านักเรียนต้องมีทักษะเรื่องการหารนะครับก่อนที่จะมีทักษะเรื่องการหารนักเรียนต้องท่อง และจำสูตรคูณได้นะครับท่อง นะครับ ครับจำ สูตรคูณได้นะครับต้องแม่นนะครับเพราะว่าถ้าคุณครูสอบคุณครูจะไม่ให้ใช้ตารางสูตรคูณนะครับ มาดูกันนะครับก่อนอื่นคุณครูขออนุญาตทบทวนการหารขั้นพื้นฐานง่ายๆก่อนนะครับคุณครูจะมีโจทย์มาทั้งหมดเก้าข้อนะครับในที่นี้คุณครูถามแค่ว่าหารลงตัวหรือหารไม่ลงตัวนะครับแค่นั้นเองถ้ามีเวลาที่จริงคุณครูถ้าได้เปิดสอนออนไซต์หรือสามารถสอนในห้องเรียนได้คุณครูจะให้นักเรียนคิดนะครับแต่ตอนนี้ก็คุณครูก็เฉลยเลยนะครับ สี่สิบห้าหารห้าได้ลงตัวหรือไม่นะครับ ได้ลงตัวนะครับ สี่สิบห้าหารห้าได้เก้านะครับแต่ในที่นี้ขอแค่ลงตัวหรือไม่ลงตัวนะครับถ้าลงตัวคุณครูจะขีดเครื่องหมายถูกหกสิบสี่หารสี่นะครับได้ลงตัวนะครับพอดี แปดสิบสี่หารเจ็ด ลงตัว นะครับ เก้าสิบหกเอ้ยหกขอไปนะครับหกสิบหารเก้าไม่ลงตัวตรงนี้ ห้าสิบเจ็ดหารหกไม่ลงตัว สี่สิบเจ็ดหารห้าไม่ลงตัวนะครับ สี่สิบเก้าหารห้าไม่ลงตัว ห้าสิบสี่หารหกนะครับอ่านี้ลงตัว หกสิบสามหารเก้าลงตัวอ่านักเรียนรู้แล้วนะครับว่าถ้าคุณครูกำหนดตัวเลขให้มานะครับ มีจำนวนที่ ให้มาสามารถหารจำนวนนับนั้นได้ลงตัวหรือไม่นะครับครูถามนักเรียนต้องตอบได้นะครับแค่นี้พอนะครับ มาดูกัน นะครับ ถ้าคุณครูยก ตัวอย่างนะครับยกโจทย์มาให้คุณครูถามว่าจำนวนนับที่หารสิบสองได้ลงตัวนะครับมีอะไรบ้าง แสดงว่าเราต้องเริ่มตั้งแต่หนึ่ง จนถึงสิบสองเราต้องมาดูเลยนับทีละตัวหนึ่งหารสิบสองลงตัวไหมอ่าหนึ่งหารสิบสองได้ลงตัวครับสิบสองหารหนึ่งได้สิบสอง ต่อไปครับ สองลงตัวนะครับสิบสองหารสองได้หก สาม ลงตัวนะครับสิบสองหารสามได้สี่ ต่อไปนะครับสี่ลงตัวเช่นเดียวกันสิบสองหารสี่ได้สาม ห้าลงตัวไหมครับไม่ลงตัวนะครับสิบสองหารห้าไม่ลงตัว ต่อไปหกลงตัวครับสิบสองหารหกได้สองเจ็ดไม่ลงตัวตอนนี้นะฮะจำนวนนะครับแปดไม่ลงตัวเก้าไม่ลงตัวสิบไม่ลงตัวสิบเอ็ดก็ไม่ลงตัวสิบสองหารสิบสองอ่าลงตัวนะครับเพราะสิบสองหารสิบสองได้หนึ่งแสดงว่ามีหกจำนวนนะครับอ่าจะเลยเลยแสดงว่ามีหนึ่งมีสองมีสามมีสี่มีหกและก็มีสิบสองที่หารสิบสองได้ลงตัวนะครับ อ่ามีทั้งหมดหกจำนวนนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ หกและสิบสองดังนั้นจำนวนเหล่านี้นะครับทั้งหกจำนวนนี้นะครับเป็นตัวประกอบของสิบสองนะครับ ครูให้นิยามมาข้างต้นแล้วนะครับจำนวนใดก็ตามที่หารจำนวนที่คุณครู ยกมาให้นะครับให้มาลงตัวแสดงว่าจะเป็นตัวประกอบของมันนะครับ ฉะนั้นแสดงว่าหนึ่ง สอง สาม สี่ หก สิบสองเป็นตัวประกอบเพราะจำนวนเหล่านี้หารสิบสองเล่นตัวนะครับมาดูตัวอย่างถัดไปน่าจะ เริ่มที่จะเข้าใจตัวประกอบของสิบแปด นะครับมีอะไรบ้าง นะครับได้แก่อะไรแสดงว่าจำนวนใดก็ตามที่หารสิบแปดได้ลงตัวนะครับจำนวนเหล่านั้นเป็นตัวประกอบของสิบแปดทั้งหมดนะครับมีอะไรบ้างนักเรียนต้องไล่จากหนึ่งถึงสิบแปดเลยนะครับหนึ่งเป็นไหมสองเป็นไหมสามเป็นไหมสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบจนถึงสิบแปดว่าเป็นไหมนะครับก็จำนวนที่หารสิบแปดได้ลงตัวนะครับก็ได้แก่หนึ่ง สอง สาม หก เก้าและสิบแปดจำนวนเหล่านี้หารสิบแปดลงตัวทั้งหมดดังนั้น จำนวนเหล่านี้เป็นตัวประกอบของสิบแปดนะครับและก็นะครับสิบแปดมีตัวประกอบ ดังนี้นะครับไม่งงนะครับดูดีๆมาดูตัวอย่างกันไปเพื่อเพิ่มความเข้าใจตัวประกอบของสิบห้านะครับ มีอะไรบ้างแสดงว่าจำนวนที่หารสิบห้าลงตัวนะครับได้แก่ หนึ่ง สาม ห้าและนะครับใช้คำว่าและตัวสุดท้ายเชื่อมด้วยคำว่าและสิบห้ามีทั้งหมดสี่ตัวนะครับตัวที่หารสิบห้าลงตัว มีทั้งหมดสี่จำนวนนะครับต่อไปตัวประกอบของสิบหกแสดงว่าจำนวนที่หารสิบหกลงตัวนะครับได้แก่อะไรบ้างนะครับ หนึ่ง แน่นอนสอง สี่ แปดและสิบหกนะครับห้าเป็นไหมห้าไปหารสิบหกไม่ลงตัวเจ็ดเป็นไหม เจ็ดไปหารสิบหกลงตัวสิบเป็นไหมไม่เป็นเพราะว่าสิบไปหารสิบหกลงตัวนะครับฉะนั้น ตัวประกอบของสิบหกมีทั้งหมดห้าตัวก็คือหนึ่ง สอง สี่ แปดและสิบหกนะครับ ต่อตัวอย่างต่อไปนะครับตัวประกอบของสิบเก้า นะครับ มีอะไรบ้างนะครับ มีหนึ่งและสิบเก้านะครับมีหนึ่งและตัวมันเองแน่นอนที่ต้องมีหนึ่งและตัวมันเองหาลงตัวแสดงว่าจำนวนอื่นไม่สามารถหาสิบเก้าได้ลงตัวเลยนะครับมาดูตัวอย่างถัดไปตัวประกอบของแปดมีทั้งหมดกี่ตัวแสดงว่าเราต้องหาหนึ่งถึงแปดเลยว่าที่หารแปดลงตัวมีกี่ตัวนะครับครูเฉลยเลยมีทั้งหมดสี่ตัวได้แก่หนึ่ง สอง สี่และแปดนะครับ มีทั้งหมดสี่ตัวนะครับตัวตัวประกอบของเก้ามีกี่ตัวนะครับสามตัวได้แก่หนึ่ง สามและเก้าแสดงว่าจำนวนอื่นไม่สามารถหารเก้าได้ลงตัวนะครับ มีแค่สามตัวเท่านั้นเองนะครับลูกน้อยนะครับ ตัวประกอบของยี่สิบสี่มีทั้งหมดกี่ตัวอยากบอกว่าตัวประกอบของยี่สิบสี่มีเยอะนะครับ แสดงว่าเราต้องไล่ตั้งแต่หนึ่งถึงยี่สิบสี่ว่ามีจำนวนใดบ้างที่หารยี่สิบสี่ลงตัวถ้าหารลงตัวเป็นตัวประกอบของเขาทั้งหมดเลยนะครับมีทั้งหมดแปดตัวนะครับได้แก่หนึ่ง สอง สาม สี่ หก แปด สิบสองและยี่สิบสี่นะครับใช้คำเชื่อมว่าและนะครับตัวสุดท้ายนักเรียนต้องหาให้หมดนะครับอย่างน้อยต้องมีหนึ่งและตัวเขาเองหรือตัวเองนะครับ ถ้าสังเกตนะครับถ้าสังเกตเขาจะอยู่เป็นคู่ๆแล้วคูณกันได้ยี่สิบสี่พอดีเช่นหนึ่งคูณสี่ได้ยี่สิบสี่ สองคูณสิบสองได้ยี่สิบสี่ สามคูณแปดได้ยี่สิบสี่ สี่คูณหกได้ยี่สิบสี่ทั้งหมดได้ยี่สิบสี่ทั้งหมดเลยเขาจะอยู่กันเป็นคู่ๆนะครับสังเกตนะครับอยู่เป็นคู่ๆนะครับเอามาดูตัวอย่างถัดไป ตัวประกอบของสามหกมีกี่ตัวนะครับแสดงว่าจำนวนที่หารสามหกได้ลงตัวมีทั้งหมดเก้าตัว นะครับได้แก่อะไรบ้างมีหนึ่ง สอง สาม สี่ หก เก้า สิบสอง สิบแปดและสามสิบหกนะครับแน่นอนต้องมีหนึ่งและตัวมันเองนะครับและก็อยู่กันเป็นคู่คู่หนึ่งคูณสามสิบหกได้สามสิบหก สองคูณสิบแปดได้สามสิบหกนะครับสามคูณสิบสองได้สามสิบหกนะครับสี่คูณ เก้าได้สามสิบหก เขาไม่มีคู่แสดงว่าหกคูณหกก็ได้สามสิบหกเขาจะอยู่กันเป็นคู่ๆนะครับดูให้ดีๆนะครับนี่ก็คือกิจความรู้นะครับทักษะการดูนะครับ ออกมา เมื่อกี้ตัวอย่างสุดท้ายเลยนะครับมาสรุปนิดนึงนะครับก่อนสรุปเรามาดูแบบฝึกหัดที่คุณครูให้นักเรียนทำไม่ยากเกินความสามารถของนักเรียนนะครับ มาดูนะครับมาดู ในข้อหนึ่งใหญ่นะครับตอบคำถามต่อไปนี้นะครับให้นักเรียนนะครับลอกโจทย์ทำลงในสมุดวิชาคณิตศาสตร์ คนใดที่สมุดอยู่ข้างคุณครูนะครับให้ทำในกระดาษ เอ สี่ หรือกระดาษรายงานก่อนก็ได้นะครับแล้วค่อยมาส่งคุณครูเมื่อมีโอกาสนะครับตอบคำถามต่อไปนี้ข้อหนึ่ง หกเป็นตัวประกอบของหนึ่งร้อยหกสิบ หรือไม่เพราะเหตุใดนะครับแสดงว่าหก หาร หนึ่งร้อยหกสิบ ได้ลงตัวหรือไม่นะครับถ้าได้ลงตัวแสดงว่าหกเป็นตัวประกอบของหนึ่งร้อยหกสิบ ถ้าไม่ลงตัวแสดงว่าหกไม่ได้เป็นตัวประกอบของหนึ่งร้อยหกสิบนะครับ ดูดีๆนะครับ วิธีการตอบเช่นเดียวกับข้อสองนะครับสิบเจ็ดเป็นตัวประกอบของหนึ่งร้อยห้าสิบสามหรือไม่ถ้าเป็นแสดงว่าสิบเจ็ดต้องหารลงตัวถ้าไม่เป็นสิบเจ็ดหารไม่ลงตัวนะครับเช่นเดียวกับข้อสามเหมือนกันนะครับให้นักเรียนมาดูข้อสี่นะครับจำนวนใดต่อไปนี้นะครับมีสี่มีหกมีสิบสองมียี่สิบมีสิบสองมีหกเป็นตัวประกอบแสดงว่าจำนวนที่คุณครูกำหนดให้ตัวไหนบ้างที่หกหารลงตัวนะครับตอบเลยนะครับให้นักเรียนมาตอบเลยนะครับต่อไปข้อที่ห้า จำนวนนับระหว่างคำว่าระหว่างคืออยู่ตรงกลางระหว่างหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดถึงหนึ่งร้อย แปดสิบ จำนวนนับใดบ้างที่มีสี่เป็นตัวประกอบนะครับตั้งแต่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ ไปเรื่อยๆจนถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้านะครับที่มีสี่เป็นตัวประกอบหรือที่มีสี่หารลงตัวนะครับ มาดูข้อสองใหญ่นะครับมีทั้งหมดสิบข้อย่อยนะครับหาตัวประกอบทั้งหมดของจำนวนต่อไปนี้นะครับตัวประกอบของสิบสี่มีอะไรบ้าง นะครับก็เขียนเลยตั้งแต่อ่ายกตัวอย่างก่อนหนึ่ง สอง สามใช่ไหมไม่ใช่สี่ไม่ใช่ห้าไม่ใช่หกไม่ใช่เจ็ด แปด ไม่ใช่เก้าไม่ใช่สิบไม่ใช่สิบเอ็ดไม่ใช่สิบสองไม่ใช่สิบสามไม่ใช่แล้วก็ สิบสี่นะครับเละใช้คำว่าเละนะครับ สิบสี่ อ่านี่คือวิธีการตอบนะครับให้เรียนทำลงในสมุดหรือกระดาษรายงานนะครับตามที่คุณครูอธิบายข้างต้นนะครับมีทั้งหมดสิบข้อนะครับไม่ยาก นะครับ ก็สรุปบทเรียนสักนิดหนึ่งนะครับ ตัวประกอบคืออะไรนะครับจำนวนที่หารจำนวนนับนั้นได้ลงตัวเรียกว่าตัวประกอบนะครับย้ำเลยนะครับต้องหารลงตัวถึงจะเป็นตัวประกอบ นะครับตามที่กำหนดนะครับก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับถ้านักเรียนมีข้อซักถาม นะครับอะไรนะครับก็ติดต่อส่วนตัวผ่านทางไลน์ส่วนตัวครูได้หรือสามารถโทรมาได้เลยนะครับ ก็ท้ายสุดท้ายนี้ก็ให้นักเรียน ดูแลตัวเองด้วยนะครับหมั่นล้างมือนะครับใส่เมสเมื่อออกไปสถานที่เสี่ยงนะครับเว้นระยะห่างทางสังคมนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับขอบคุณครับ